ใครกำลังใช้ skincare แล้วอยากรู้ว่าผิวเราแข็งแรงขึ้นหรือยัง ดูคลิปนี้ได้เลย คลิปนี้จะพามาเช็ค 4 checklist รู้ได้ไงว่าผิวเราแข็งแรงแล้ว สวัสดีทุกคนพบกันอีกแล้วกับช่อง EB.bahboh นะ วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าวิธีการ checklist ผิวสุขภาพดีเนี่ยมันต้องดูยังไงบ้าง เพราะหลายๆคนเนี่ยคงมีคำถามว่า
ฉันลองเปลี่ยน skincare ตามที่แบบเราบอกเรียบร้อยแล้ว หรือว่าตามหลักการการจัด skincare เรียบร้อยแล้ว
แล้วมันจะมีวิธีการสังเกตยังไงบ้างว่าตอนนี้ผิวเราเริ่มแข็งแรงขึ้นจริง ผิวเราเริ่มสุขภาพดีขึ้นจริง วันนี้เราจะพาไปดูทั้งหมด 4 ข้อด้วยกันที่จะสามารถเช็คตามได้เลย คือถ้าใครเช็คครบทั้ง 4 ข้อเนี่ยแสดงว่า skincare ที่คุณใช้เนี่ยคือ work มากๆ และตอนนี้ผิวของคุณเนี่ยก็คือสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงแบบที่สุดซึ่งแบบที่บอกไปหลายๆคลิปแล้วว่าการที่ผิวเราจะสุขภาพดีขึ้นได้เนี่ยมันต้องมีพื้นฐานผิวที่แบบง่ายๆ basic เลยทุกคน 2 ข้อด้วยกัน ข้อแรกเลยความชุ่มชื้นผิวเราต้องถึง เพราะผิวที่ดีเนี่ยมันต้องมีความชุ่มชื้นที่เพียงพอ การทำกิจกรรมต่างๆ หรือว่าการฟื้นฟูผิวต่างๆของเซลล์ผิวเราทุกคนมันต้องอาศัยความชุ่มชื้นเป็นหลัก ดังนั้นถ้าผิวเราชุ่มชื้นเนี่ยมันก็จะทำให้กระบวนการต่างๆ ระดับเซลล์เนี่ยมันทำงานได้ดีและผิวเราก็จะดูสุขภาพดี ส่วนปัจจัยข้อที่ 2 ก็คือกำแพงผิวหรือว่า skin barrier นั่นเอง เพราะว่าผิวที่ดีเนี่ยมันต้องมีกำแพงผิวที่แข็งแรง กำแพงผิวเนี่ยก็เปรียบเสมือนกำแพงบ้านนะทุกคน ถ้ามันแข็งแรงเชื่อมยึดติดกันแน่นเนี่ยมันก็จะทำให้สิ่งแปลกปลอมหรือว่าปัจจัยต่างๆที่จะมาทำร้ายผิวเนี่ยเข้ามาไม่ได้แล้วก็ทำร้ายผิวเราได้ลดลง ทำให้ผิวเราเนี่ยทนทานต่อการทำร้ายได้มากขึ้น ผิวเราก็จะแข็งแรงได้มากขึ้น และที่สำคัญนะถ้ากำแพงผิวเราแข็งแรงเนี่ยมันจะสามารถกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีมากขึ้นจินตนาการง่ายๆเลยแบบที่บอกว่ากำแพงผิวเนี่ยก็เหมือนกับรั้วใช่ไหมถ้ารั้วเราเนี่ยมีรอยรั่วมันก็จะทำให้น้ำไหลออกได้ตลอดเวลาและสิ่งที่ตามมาก็คือถ้าผิวไม่แข็งแรงเนี่ยมันจะส่งผลให้แบบเกิดปัญหาผิวเยอะมาก
อย่างแรกเลยคือผิวแห้งดูสุขภาพไม่ดี อย่างที่สองเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดผิวระคายเคือง เกิดอาการแบบสิว เกิดอาการแบบรอยดำได้ง่ายมากๆ
ดังนั้นแบบที่บอกไปว่าถ้าเราอยากผิวดูสุขภาพดีนะเราต้องเริ่มจาก2ข้อที่มันเป็นเบสิกพื้นฐานที่สำคัญก่อนนั่นก็คือความชุ่มชื้นและก็กำแพงผิวที่แข็งแรงซึ่งหลายๆคนก็คงจะมีคำถามว่าอ้าวถ้าผิวเราแข็งแรงแล้วความชุ่มชื้นเพียงพอเนี่ยเราจะมีวิธีการดูแล้วก็สังเกตยังไงบ้างดังนั้นเนี่ยทุกคนสามารถลองเช็คตาม checklist ทั้ง4ข้อนี้ได้เลยข้อแรกเลยนะทุกคนผิวดูฟูชุ่มชื้นคือมันจะสามารถสังเกตได้เลยอะคือถ้าใครแบบดูแลผิวเราดีๆหรือว่าส่องกระจกบ่อยๆอะช่วงที่ผิวเราแห้งอะมันจะรู้สึกเลยว่าแห้งแต่ว่าผิวเราชุ่มชื้นสุขภาพดีเนี่ยมันจะรู้เลยทุกคนคือตื่นมาเนี่ยมันจะมีความฟูแล้วก็มีความเด้งแล้วก็ริ้วผิวต่างๆเนี่ยมันจะลดลงเวลาแต่งหน้าเนี่ยมันจะทำให้แต่งหน้าแบบติดทนนานยิ่งขึ้นและที่สำคัญอีกข้อสังเกตหนึ่งที่สามารถสังเกตได้นะหน้าจะไม่มันจนเกินไปแล้วก็จะไม่แห้งจนเกินไปหลายๆคนถามว่ามันมีวิธีการดูยังไงนะว่ามันไม่มันจนเกินไปเอางี้ลองสังเกตง่ายๆว่าโดยปกติอะหน้าคนที่ผิวสุขภาพดีหรือว่าผิวแข็งแรงอยู่แล้วว่ามันจะมันแหละทุกคนแต่ว่าการมันของมันเนี่ยมันจะไม่ได้มันโอเวอร์จนเกินไป ยกตัวอย่างเช่นในคนที่หน้ามันอ่ะเขาจะมันแบบทั้งหน้าเลยแล้วก็มันจะมันประมาณแบบ 2-3 ชั่วโมงหลังล้างหน้าเนี่ยคือหน้าจะมันแล้วก็แบบมันอุดตันง่ายแต่คนที่ผิวสุขภาพดีอ่ะทุกคนมันจะมีความมันเหมือนกันแต่ว่าความมันของเขาส่วนใหญ่เนี่ยจะแบบจำกัดอยู่บริเวณที่มันมีต่อมไขมันเยอะๆอย่างเช่นบริเวณ T-zone อะไรแบบเนี้ยแล้วระยะเวลาในการมันเนี่ยคือมันไม่ใช่แบบหลังล้างหน้า 2-3 ชั่วโมงแล้วมันเลยมันจะประมาณแบบ 4-6 ชั่วโมงแล้วมันจะมีความมันแบบเบาๆไม่ได้แบบมันแบบเยิ้มนะอันเนี้ยถ้าใครมีสภาพผิวตามเนี้ยคือ 4-6 ชั่วโมงหลังล้างหน้าแล้วเนี่ยรู้สึกมันแบบเบาๆตรงบริเวณ T-zone เนี่ยอันเนี้ยบอกได้เลยว่าเฮ้ยผิวคุณเนี่ยเป็นผิวที่ดีนะเพราะว่ามันคือผิวที่แบบสมดุลกำลังพอดีเพราะบอกเลยว่าจะไม่ให้หน้าเราผลิตน้ำมันเนี่ยก็ไม่ได้เพราะน้ำมันมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นของใบหน้าเหมือนกันดังนั้นมันที่เหมาะสมเนี่ยก็คือมันที่เราบอกไปคือมันของคนที่แบบผิวสุขภาพดีแล้วก็กำแพงผิวแข็งแรงและข้อที่2ใครที่เป็นสิวง่ายเนี่ยจะสามารถสังเกตได้ง่ายมากเลยทุกคนคือคนที่ผิวแข็งแรงแล้วเนี่ยจะมีการเกิดสิวที่ลดลงหรือว่าสิวที่เป็นอยู่ทั้งสิวอักเสบสิวอุดตันเนี่ยมันจะดีขึ้นรวมไปถึงการเกิดสิวเนี่ยยากขึ้นด้วยเพราะเมื่อผิวเราชุ่มชื้น skin barrier เราแข็งแรงเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันมีความสมดุลปริมาณน้ำมันที่ผลิตมาบนผิวทุกคนมันจะเป็นปริมาณน้ำมันที่เหมาะสมและคุณภาพน้ำมันบนผิวเนี่ยจะเป็นคุณภาพที่ดีทำให้มันเกิดการอุดตันยากดังนั้นสิวอุดตันเนี่ยจะเกิดได้ยากขึ้นเมื่อสิวอุดตันเนี่ยเกิดขึ้นได้ยากขึ้นหรือว่าลดลงแล้วเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้สิวอักเสบที่ตามมาเนี่ยลดลงด้วยสิวของเราเนี่ยก็จะเกิดยากขึ้นอันนี้เนี่ยไปลองสังเกตดูข้อที่3ผิวเราจะมีความทนได้มากขึ้นคือระคายเคืองลดลงหรือว่าแสบผิวลดลงสังเกตง่ายๆใครที่แบบเคยใช้ skincare ที่มันมีความเข้มข้นสูงๆเนี่ยเรารู้สึกว่าแสบผิวผิวแดงผิวแห้งลอกแต่เมื่อผิวเราแข็งแรงแล้วเนี่ยเราสามารถแบบไปลอง test ดูได้ถ้าเราใช้อะไรแบบนี้ได้โดยที่ผิวเราไม่เกิดอาการแดงระคายเคืองหรือว่าแสบผิวแล้วเนี่ยแสดงว่าผิวเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นและข้อสุดท้ายข้อที่4เลยผิว glow ดูสุภาพดีแล้วก็เล่นเงาได้มากขึ้นตอนหน้าสดนะทุกคนไม่ใช่ตอนแต่งหน้าเพราะว่าการที่เราผิวแข็งแรงอ่ะทุกคนความชุ่มชื้นถึง skin barrier แข็งแรงเนี่ยมันจะทำให้การ reflect ของแสงใต้ผิวอ่ะมันทำได้ดีขึ้นเพราะปัจจัยที่ส่งผลทำให้การ reflect ของแสงหรือว่าแบบหน้า glass skin เนี่ยอย่างแรกเลยนะคือผิวเราต้องชุ่มชื้นเพราะว่าน้ำในผิวเราเนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการสะท้อนแสงถูกไหมแล้วก็อย่างที่2เนี่ยผิวเราต้องเรียบเนียนดังนั้นเนี่ยถ้าผิวเราแข็งแรง
สิวเราลดลงไม่มีสิวอุดตันมันจะทำให้แบบพื้นผิวเราเรียบเนียนมากขึ้น
การ reflect ของแสงบนผิวที่เรียบเนียนเนี่ยมันจะทำได้ดีขึ้นและข้อที่3เนี่ยการที่ผิวเราแข็งแรงเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยไม่หมองคล้ำแล้วก็รอยดำลดลงจากปัจจัยแบบที่เราบอกมาเนี่ยรวมกันมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยดูแบบเล่นแสงได้ดีอ่ะทุกคนดูแบบหน้าเงาไฮไลท์ธรรมชาติโดยที่แบบเราไม่ต้องแต่งหน้าเลยซึ่งถ้าใครมี checklist ทั้งหมด4ข้อแบบครบเนี่ยบอกเลยว่าตบมือให้เลย ผิวของเธอเนี่ยเป็นผิวที่แบบสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงมากๆ โปรดรักษาผิวน้องเขาคนนี้ไว้ให้นานๆนะทุกคน หรือว่าทำให้มันดีขึ้นมันก็จะยิ่งปังขึ้นเรื่อยๆ แต่อย่างน้อยนะ ใครมี 3 ใน 4 ข้อเนี่ยเราก็ถือว่าผิวแข็งแรงแล้วนะ ไม่ต้องมีครบก็ได้ทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาขอป้ายยา skincare ที่ช่วยทำให้ผิวเนี่ยสุขภาพดี glow กระจ่างใสภายใน 2 step มาให้ทุกคนได้ลองกันบอกเลยว่าทั้ง 2 ตัวเนี้ยส่วนผสมคือดีมากๆ กับน้อง 2 ตัวนี้เลยทุกคนตัว Neutrogena Niacinamide Serum กับตัว Neutrogena Nourishing Cream เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวที่เซรั่มน้องใหม่ตัวนี้ก่อนกับตัว Neutrogena Niacinamide Serum ตัวเนี้ยเขาเป็นเซรั่มที่ช่วยทำให้ผิว glow กระจ่างใสลดเม็ดสีแล้วก็ฉ่ำน้ำได้แบบสุดๆ Active Ingredient ของเขาอะคือใส่มาจุกมากทุกคนเป็นตัวที่แบบอยากป้ายยา อย่างแรกเลยคือเขามี 10% Niacinamide ที่มันสามารถลดรอยดำรอยแดงลดเม็ดสีได้ดีมากๆ และที่สำคัญสามารถลดการอักเสบของสิวหรือว่าผิวที่ระคายเคืองได้ด้วย แถมตัวนี้ยังสามารถช่วยเรื่องกระชับรูขุมขนได้ด้วยทุกคน เท่านั้นยังไม่พอนะ เรื่องความกระจ่างใสแบบกระชับรูขุมขนไปแล้ว อย่างที่ 2 เขามีถึง 9% Hyaluronic Acid บวกกับกลีเซอรีน ที่ 2 ตัวนี้มันจะช่วยเสริมความชุ่มชื้นของผิวเนี่ยได้ดีทำให้ผิวแบบนุ่มฟูสุขภาพดีเล่นแสงได้ดีแล้วก็ชุ่มชื้นผิวมากๆ และตัวสุดท้ายเนี่ยเขามีตัว 4% Acetyl Glucosamine นะ ที่ตัวนี้จะช่วยเสริมประสิทธิภาพในการแบบเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวได้ และสามารถเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ด้วย เป็น 1 ตัวที่แบบเป็นเซรั่มแบบลดเม็ดสีแล้วก็ผิวฟูฉ่ำวาวได้แบบสุดๆ คนหน้ามันก็ใช้ได้ทุกคนเอาจริงๆตัวนี้ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย และที่สำคัญนะใช้ไปเรื่อยๆอ่ะคือเขาสามารถกระชับรูขุมขนได้แบบจากหลายกลไกเลยเป็นตัวที่แบบน่าสนใจมาก แล้วให้ดู texture ของเขาเนี่ยคือแบบเป็น texture ที่เกลี่ยง่ายสบายผิวมากๆทุกคน คือสามารถใช้เช้าได้เย็นได้ แล้วก็ใช้ร่วมกับ routine skincare ที่เราใช้อยู่ได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวเป็นขุยเลยทุกคน ที่สำคัญนะตัวนี้เขาไม่มีน้ำหอมด้วยดังนั้นเนี่ยผิวแพ้ง่ายสบายใจใช้ตัวนี้ได้เลยราคาย่อมเยาส่วนผสมดี texture ดีคือติ๊กถูกครบจบทุกข้อถ้าเราอยากผิวสุขภาพดีเนี่ยเริ่มจากเซรั่ม niacinamide ตัวนี้เลย step ต่อมาจะเป็นตัว
Neutrogena HydroBoost Nourishing Cream
ตัวนี้เป็น moisturizer เสริมชั้นผิวที่เราชอบมากจาก Neutrogena ส่วนผสมแรกเลยคือเขามีตัว Hyaluronic Acid ที่สามารถแบบดึงน้ำเข้าไปในผิวเติมความชุ่มชื้นแบบดูดน้ำทำให้แบบผิวเราเนี่ยดูฟูแล้วก็เล่นแสงและยังไม่หมดนะในเรื่องความชุ่มชื้นเนี่ยเขามีตัว amino acid ที่ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นตัว natural moisturizer factor หรือว่าสารให้ความชุ่มชื้นตามธรรมชาติของเซลล์ผิว คือตัวนี้มันจะเติมความชุ่มชื้นได้หลายกลไกมากๆทุกคน และตัว amino acid เนี่ยมันยังสามารถแบบเติมความชุ่มชื้นกักเก็บความชุ่มชื้นได้ แล้วก็สามารถช่วยลดริ้วเล็กๆให้กับผิวได้ด้วย ยังไม่หมดแกแบบที่บอกว่าเขาเป็น moisturizer ที่เสริมชั้นผิวได้ ดังนั้นเขามีไขมันที่ดีที่สามารถเสริมชั้นผิวได้ครบ ทั้งตัวคอเลสเตอรอล fatty acid แล้วก็ตัว ceramide นั่นเอง ดังนั้นใครหา moisturizer ที่เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวไปด้วย แล้วก็เสริม skin barrier เสริมกำแพงผิวไปด้วยเนี่ย ตัวนี้คือครบจบ เติมความชุ่มชื้นให้ผิวเนี่ยได้ถูกกลไกเลยทุกคน และที่สำคัญไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์จ้า ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ ใครที่รักษาสิวอยู่ใช้ตัวนี้เลยเวอร์หรือว่าใครที่ใช้ยาสิวอยู่เนี่ยก็สามารถใช้ตัวนี้คู่กับยาสิวได้ ก็จะช่วยลดการระคายเคืองผิวจากยาสิวไปอีก แกและที่สำคัญคือ texture ของเขาอะเป็นเนื้อ cream ที่แบบไม่ได้หนาจนเกินไปนะ ใครที่กลัวว่าจะหนาเดี๋ยวเกลี่ยให้ดูเลย คือเขาเป็นเนื้อ cream ที่แบบเกลี่ยง่ายสบายผิวมากๆเลย คือใช้คู่กับตัวเซรั่มเนี่ยคือไม่ทิ้งความมันให้กับผิว แล้วก็เป็น moisturizer ที่สามารถใช้ได้ทั้งตอนกลางวันตอนกลางคืนเลย คือเป็นอีกตัวที่แบบส่วนผสมดี แล้วก็ texture ดี แล้วก็ราคาดีอะแก คือทั้งเซรั่มกับตัว moisturizer ของ Neutrogena สูตรเนี้ยเป็นสูตรที่เราชอบมาก แล้วก็อยากป้ายยามากๆ อยากให้ทุกคนลองใช้ คือราคาดีด้วยส่วนผสมดีด้วย คือจะหาแบบนี้จากที่ไหนอีกอะแก เอาจริงๆ อ่ะ ทุกคนเตรียม cap ใช้คู่นี้คือเลิศมากแบบ Neutrogena ตัว Niacinamide Serum เป็น step แรกนะ ตัวนี้จะช่วยเพิ่มความแบบฟูให้กับผิว เพิ่มความกระจ่างใส ลดเม็ดสีทำให้ผิวเนี่ยดูใสรูขุมขนดูกระชับมากขึ้น step ที่2เนี่ยก็ใช้ moisturizer ตัวนี้เลย เป็น moisturizer ที่เติมความชุ่มชื้นให้ผิวได้ทุกกลไก แถมยังกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ด้วย เสริมความแข็งแรงแล้วก็เสริมกำแพงผิวเนี่ยให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ใช้คู่กันเนี่ยไม่ทิ้งความมันไม่เป็นขุยแน่นอน ใช้ได้ทั้งเช้าทั้งเย็น ใครอยากผิวสุขภาพดี ผิวดูแบบมีออร่าดู glow glass skin นะคู่นี้เลย สรุปเลยนะทุกคนการที่ผิวเราจะสุขภาพดีได้ ผิว glow กระจ่างใสได้เนี่ยการดูแลปราการผิวหรือว่ากำแพงผิวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะเมื่อผิวเราแข็งแรงเนี่ยปัญหาต่างๆเนี่ยก็จะลดลง ใครหาตัวช่วยที่ boost ผิวทำให้ผิวแข็งแรง ผิวดูกระจ่างใสกำแพงผิวแข็งแรงนะทุกคน แนะนำ2ตัวนี้เลย 2 step ง่ายๆ เริ่มจากตัว Neutrogena Niacinamide Serum แล้วก็ตัว Neutrogena Nourishing Cream 2 ตัวนี้คือครบจบผิวสุขภาพดีแน่นอน ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้ทั้ง checklist ทั้งหมด 4 ข้อ หรือว่าความสงสัยเกี่ยวกับ Product Skincare ตัวใหม่ของ Neutrogena เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาถามใต้คลิปนี้ได้เลย เราก็จะตอบทุกคอมเมนต์เลย ใครชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปของช่อง EB Bahboh ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปทา Neutrogena แล้วนะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะ อยากผิวแข็งแรงเริ่มต้นที่ปราการผิวที่แข็งแรงจ้า